ดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมมดหยิบมาเป็นเจ้าตัวรถ TOYOTA Legender นะครับผมเป็นตัว สองจุดแปด Full Drive ขับ สี่ นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัวรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมแล้วก็ ราคาตั้งขายอยู่ที่เพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับส่วนเลขไมล์นะครับเขาใช้งานไปน้อยมากๆเลยนะครับผมเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวมดจะพามาชมภายในภายนอกกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มกันจากด้านตัวโคมไฟหน้านะครับผมเขาจะมาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์สองดวงแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นตัวไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุดนะครับผมโลโก้ Toyota ครอบแก้วกันริ้วรอยแล้วก็เป็นตัวเรดาร์ cruise control สามารถดูดท้ายรถคันหน้าได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวกล้องมองสามร้อยหกสิบองศานะครับไฟ แอล อี ดี Daylight ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ตัวล้อแม็กอลอยขอบยี่สิบลายออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะครับดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานเลยนะครับแล้วก็ตัวหลังคาสีดำเงาหล่อๆ black top แบบนี้เลยนะครับตัวกระจกข้างนะครับสีเดียวกับตัวหลังคาสีดำเงาหล่อๆแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกติดกล้องให้เรียบร้อยนะครับออกศูนย์ออกโรงงานนะครับกันสาดติดออกศูนย์ออกโรงงานสี่บานมือจับประตูปิดเปิดแบบโครเมียมนะครับผมแล้วก็สำหรับรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเป็นตัว Minor Change นะครับจะได้เป็นตัวเซนเซอร์ BY Sport นะครับเตือนรถเข้าใกล้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็แอร์นะครับตัวแอร์เนี่ยจะเป็นตัวแอร์ปรับแยกส่วนอิสระซ้ายขวานะครับผมให้เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอนะครับ touch screen ออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมแล้วก็มาพร้อมเป็นตัวโปรแกรม สาม ดี ให้เรียบร้อยนะครับสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยหล่อๆนะครับแล้วก็ตัวด้านล่างเป็นตัว wireless charger กันชาร์จไร้สายคอนโซลตรงกลางสีดำเงาคาดลายไม้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับตัวปุ่มปรับโหมดนะครับผม สองจุดแปด ขับ สี่ นะครับผมมีสามโหมดด้วยกัน Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับผมแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับผมเป็นแบบ Multi Function แบบนี้นะครับผมเลขไมล์คันนี้ครับขับใช้งานไปอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับตัวระบบ Paddle Shift นะครับผมสามารถสับขึ้นลงเกียร์ได้เลยแล้วก็ตัวระบบ Cruise Control นะครับตัวเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนมีให้เรียบร้อยแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนะครับผมตัวปุ่ม Push Start แล้วก็ ตัว Parking Sensor Mode นะครับเซ็นเซอร์รอบคันตัว Click Sensor มีรองรับให้เรียบร้อยแล้วแล้วครับแล้วก็ตัวชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับผมยกชุดออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะครับเรื่องตัวคุณภาพเสียงนี่คือไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับผมสำหรับส่วนของเครื่องเสียงนะครับเบาะไฟฟ้าปรับคู่เลยนะครับซ้ายขวานะครับเบาะหนังนะครับผมสีดำนะครับผมตัดสลับขีบกับสีขาวทั้งคันหล่อๆแบบนี้นะฮะเจ้าของเก่าก็ปูปูเป็นตัวพรม สาม ดี สีดำเดินด้ายสีฟ้านะครับผมหล่อๆแบบนี้เลยนะครับสาย clean clean แล้วก็ตัวเพดานนะครับผมอ่ะเป็นตัวแอร์ปรับอ่าตัวแอร์ด้านหลังก็มีที่ปรับแยกส่วนให้อิสระนะครับผมสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมแล้วก็ตัวแอร์ราวสามตอน power outlet นะฮะด้านล่างแล้วก็หัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์ด้านล่างนะครับผมตัวดิสเบรกนะครับมีให้ทั้งหมดสี่ล้อเลยแล้วก็ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับตัว Legender จะได้เป็นตัวอ่า ไฟเลี้ยว sequential แบบวิ่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องมองติดออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมแบบ built-in โลโก้ สองจุดแปด แล้วก็สัญลักษณ์ Sigma โฟร์ นะครับ มีตัวปุ่มปรับโฟร์ให้นะครับผมสำหรับคันนี้ตัวโครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับผมตัวสติกเกอร์นะครับติดอยู่ครบอยู่พร้อมแบบนี้เลยนะครับรอยเม็ดอาร์คเรียงเดิมสวยๆเดิมออกจากโรงงานนะครับผมแบบนี้แล้วก็หัวน็อตนะครับไม่เคยมีรอยแกะรอยขันหรือรอยถอดใดทั้งสิ้นเลยนะตัวรถตอนนี้นะครับเป็นสภาพนะครับที่รับมาจากมือลูกค้าเลยนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับยังไม่ได้มีการปรับสภาพให้ชงหรือสปานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวจัดการชงหรือว่าสปาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่ะสภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้สเปค สองจุดแปด ขับ สี่ นะฮะรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับได้เป็นตัวเซ็นเซอร์ BY Sport กับตัวแอร์ปรับแยกส่วนอิสระซ้ายขวาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกุญแจครบๆสองดอกนะครับท่านใดสนใจหรือมองหานะครับเป็นตัว Legender นะครับผมตัวท็อปสุดตารางแบบนี้ สองจุดแปด ขับ สี่ คันนี้ สีขาวมุกหลังคาสีดำนะครับไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับซื้อเงินสดคุยราคาต่อรองราคาหน้างานเคส by เคสได้เลยนะครับผมช่วงนี้ Fortuner มุดเข้ามารัวๆนะครับมุดเข้ามาหลายคันเลย ลองมาเลือกลองมาดูลองมาชมรถตัวจริงกันก่อนนะครับผมหรือว่าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์ทักมาปรึกษารายละเอียดเอกสารเกี่ยวกับอาชีพของท่านเบื้องต้นนะครับไว้ก่อนได้เป็นรายบุคคลเพิ่มเติมได้เลยนะครับลองโทรติดต่อมาหากับมดโดยตรงได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ครับผม สี่ เก้า ศูนย์ นะครับ สอง เจ็ด สาม เก้า นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด นะครับ สี่ เก้า ศูนย์ นะครับ สอง เจ็ด สาม เก้า นะครับยังไงไว้ทิ้งลิงก์ contact ช่องทางติดต่อรวมไปถึงตัวเบอร์โทรของมดนะครับเอาไว้ใต้ลิงก์คลิปทั้งหมดนี้เลยนะครับลองคลิกมาหาติดต่อกับมดกันมาดูก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้มดก็มดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ